ชิ้นนี้เป็นพระพิมพ์สมเด็จ เขาเรียกสมเด็จพิมพ์หน้าหนู พิมพ์หน้าหนูคือหน้าเนี่ยใบหน้าพระเนี่ย จะแลดูว่าเป็นหน้าเล็กๆนูนๆเล็กๆนูนๆนะอยู่บนฐาน3ชั้นนะครับอยู่บนฐาน3ชั้นเป็นพิมพ์สมเด็จ ด้านหลังเนี่ย จะเป็นตัวนะนะเนี่ยเป็นตัวนะ เป็นตัวนะ เป็นพระเนื้อผง ออกน้ำมันนิดๆนะออกน้ำมันนิดๆเป็นพระพิมพ์หนึ่งที่ สร้างที่วัดหนองปลิงโดยมีการพิธีพุทธาภิเษกโดยหลวงพ่อพรหมและหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันนะเป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นประมาณปี 2509 ปัจจุบันก็พบเจอน้อยหน่อยนะน้อยหน่อยพิมพ์นี้ พระดีราคาถูกพุทธคุณสูงนะครับ เก๊ น่าจะมีเก๊น่าจะมีพระหลักพันต้นแตะกลางเนี่ยน่าจะมี แต่แนะนำว่าการตัดกดตัดเนื้อพระผงเนี่ยเพื่อนๆดูข้างไว้ ข้างเนี่ยมันจะมีช่องโพรงอากาศที่เกิดจาก การตัดพระนะการตัดพระแล้วมันเกิดจากเนื้อมันเบียดกันนะกลายเป็นโพรงเล็กๆอย่างเงี้ยยิ่งนานวันโพรงต่างๆอย่างเงี้ย จะใหญ่ขึ้นเพราะว่าเวลาตากพระอากาศมันจะซึมออกด้านข้าง นะโพรงมันจะใหญ่ถ้าเป็นวัดระฆังบางขุนพรหมร่องรอยโพรงต่างๆอย่างเงี้ยเขาเรียกรอยหนอนด้นรอยปูไต่อะไรทำนองนั้นนะทำนองนั้น คีบ เนี่ยการตัดพระเนี่ยยิ่งพระอมน้ำมันนิดนึงนานวันนะมันจะขึ้นไขแห้งเนี่ยร่องรอยหลุมๆอย่างเงี้ยมีเยอะๆนะในพระเนื้อผงอ่ะในวัดปากน้ำอย่างเงี้ยยิ่งทำให้ดูง่ายสังเกตง่ายนะ ยิ่งวัดหนองปลิงเนี่ยมันมีคราบเห็นไหมครับมีคราบแป้ง คราบจาก น้ำมันที่อยู่ในเนื้อพระระเหยขึ้นออกมานะครับแล้วก็จับอยู่ที่ผิวนะทำให้พิจารณาความเป็นพระแท้ง่าย นะครับพระค่อนข้างที่จะหนานิดหนึ่งหนานิดหนึ่งก็เป็นพระพิมพ์หนึ่งที่หลวงพ่อกวยไปเสกนะหลวงพ่อกวยไปเสก โอเค